รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Max
Mad Science
Sci รายการที่พาทุกคนมาทดลองจริง
จริง
เห็นภาพ
จริง
นำความรู้ไปใช้
จริง
จริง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 โย
โย
นะครับ
เย่
อืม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 อื
อะไรของเธอ
ม
นี่
ได้เขาจะซื้อรถใหม่โอ้โห
คนมันรวย คนมันรวย
เลือกหรือยังว่าแบบ
ไม่เงินเงินเดือนออก
เงินเดือนออกเงินเดือนเงินเดือนเดือนเดียวซื้อรถเลยโอ้ตาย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 
ไม่ก็ พูด ไม่ก็เงินที่นี่สะสมไว้ไงเวลาทำงานอ่ะเราก็จะไม่รับทีเดียว
อ๋อ เงินเกษียณไงเงินเกษียณเกษียณละ
อยากจะให้แกขนาดนั้น
<laughs> เงินเกษียณ
ได้มาประมาณแปดแสนอ่า
อ๋อ อ่ะฮะ
ก็เลยไปดูรถ
อ่ะฮะ
อ่ามันก็มีแบบอะไรนะพันสอง
อ่ะคือแบบบางทีเครื่องพันสองเนี่ยนะครับแบบว่าเสียงครางของเครื่องยนต์เนี่ยนะอีโคคาร์แบบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถยนต์หรือมนุษย์
<laughs> คราง
คราง
เสียงครางกรูด
รถไปตลอดไงโอ้
<laughs> นั่นคำรามนั่นคำราม
อืม อืมอ่ะคำรามเหรอ
นั่นคำราม
นี่เคยนะเคยขับรถนะพันสอง
พันสอง
ขึ้นอ่างขางเคยเล่าในรายการนี้ละ
อ่ะฮะ
โอ้โหฉันเสียวจะไหลมากนี่แล้วคือแบบดึงเกียร์คือประมาณเกียร์หนึ่งแล้วนะอืม
เสียวจะไหลลงมา อ่ะฮะ สับแล้วโอ้โห
อืม อืม
นะฮะ
แล้วเหมือนต้องสวดมนต์อ่ะขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยข้าเจ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้นใช่แต่ว่าอันนี้เล่าให้เพื่อนของเพื่อนนะ
นะฮะ อ่าฮะ
อ่าสองล้านเก้า
อ่า
ไม่เอ่ยยี่ห้อ
อืม
ถามแล้วพันสามร้อยซีซี
พันสามร้อยซีซี
แต่ขอบอกพี่ลองขับแล้ว
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ขับจริงๆมันเร็วมากแค่แตะนะ
บอกเลยว่าปูดปลาสมาก อืมโอ้โหหลังติดอือหืออือหือ
ไม่ไม่ไม่ แล้วจะบอกว่ามันนิ่งมากไม่ไม่รู้สึกเหมือนปลิวเลยแต่ขนาดรถที่ขับอยู่ทุกวันนี้รถของดิฉันเอง
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
หนึ่ง
อ่าฮะ
พันห้าร้อยซีซี
อ่าฮะ
ถ้าเกินหนึ่งร้อย
อ่าฮะ
เริ่มละ
คลางละสั่นละสั่นละ
เริ่มสั่นแล้วเคยแบบว่านี่นะทำเวลาทำเวลานะ
<laughs> ต้องรีบไปขึ้นเครื่อง
ตอนแม่ด่าแม่ด่าอยู่เพราะว่ามาขึ้นเครื่องไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปจันทบุรีมา
ครับผม
แล้วก็มีเวลานิดเดียวที่จะขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ
อ่า
ดิฉันเหยียบร้อยสี่สิบห้า
โอ้
โอ้โหรู้เลยค่ะว่ารถดิฉันสั่นแบบอืมอืมอืมโอ้โหกระพือเลยแล้วสุดท้ายค่ะเครื่องสั่นไม่เท่าไหร่
กับ กับพรือกับพรือเลยอืม อ่าฮะ
อ่ารอดชีวิตไม่เท่าไหร่
ครับ
ใบสั่งมาที่บ้าน
มาที่บ้านด้วย
คุณแม่ด่าซะสุดๆเลยนะครับ
อื มปาดน้ำตาเสียทั้งเงินนะฮะแม่ก็ด่าอืม
ใช่แม่บอกว่าต้องไปเสียค่าปรับแม่ก็ด่าด้วยเออทำไมขับเร็วแม่ด่าว่าเป็นห่วงไงเพราะว่าไม่ควรขับรถเร็วขนาดนั้น
อ่าฮะ ใช่เพราะก็กลับมานะครับที่บอกว่า รถยนต์รุ่นใหม่แค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี
อืม
กับรุ่นเก่าของเราเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเนี่ยทำไม
พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย
อืม
ทำไมประสิทธิภาพของเขามันดูดีกว่านะครับโอ
โอ้แปลกเลยรถเขาแพงก้ว่า
นะฮะจริงๆแล้วมัน ซีซีเนี่ยมันเป็นพูดถึงพูดถึงเรื่องของกำลังและพูดถึงเรื่องของปริมาณนะครับในการจุดระเบิดนะครับการขยับขึ้นลงของลูกสูบ
อืม อืมอืมอืม อืม
นะแต่ว่ามันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกที่จะส่งกำลังมาที่ล้อ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งล้อจะปั่นและผลักรถไปข้างหน้ามันมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายอ่านะครับ
โอ้โหงั้นพี่คงต้องใช้สองล้านเก้า
โอ้โหนะฮะ
ไปซื้อพันสามซีซีแบบเพื่อน
นะฮะเอ๊ะเมื่อกี้เงินเงินมาเท่าไหร่นะแปดแสนใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นเลย
แปดแสน โอ้โห ห่างสองล้านหนึ่งโอ้โห
<laughs> โอ้ย
นี่แต่เพื่อนฉันซื้อจริงสองล้านเก้าสุดพลังปังปุริเย่มากแต่ฉันมีแปดแสน
อ่าฮะอืมสุดพลังมากนะครับ อ่ะนะครับก็
ใช้อะไรดี
เพราะฉะนั้นบางทีก็
เอากระบะได้ไหม
ฮะกระบะได้ไหมเอาที่เราเองชอบเลยแต่ว่า
เอากระบะเท่ดี
เน้นที่ถามก่อนว่าอยากได้แรงม้าเยอะไหม
อยากได้แรงม้าเยอะเพราะเราเชื่อว่าถ้าแรงม้าเยอะนี่เหมือนแบบคือนึกจินตนาการเนาะเหมือนมีม้าหลายตัวคือสมัยก่อนอะเคยเคยดูหนังจีนใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลาแบบว่าเขาลากรถอะเนาะเขาถ้าม้าตัวเดียวมันก็จะแบบระดับหนึ่งถ้าแบบหลายตัว
อ่า ใช้ม้า ม้าหอบ ม้าหอบเลยอะตัวเดียว <laughs> ตัวตัวเดียวม้าบอกเอ้ย
<laughs> สงสารม้าทารุณกรรมสัตว์เนาะเออเนี่ยแล้วก็ต้องแบบเอาหลายตัว
ใช่ อ่าฮะเออ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นี่แบบ
เพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงเอาม้ามาเทียบ กับเครื่องยนต์รถ
ก็อย่างที่เดาอ่ะสมัยก่อนคงใช้ม้าลากจูง
อ๋อ
คือเดาเดาเอาเดาอย่างนี้
ไหน ไหนไหนก่อนน่าจะมีรถละคือเคยใช้ม้าลากมาก่อน
ใช่เพราะว่าเอาวัวควายลากคงจะวิ่งไม่ได้อาจจะก็แต่อารมณ์ไหมเอาวัวควายลากก็แบบ
อ๋อ เข้าใจ อ่าฮะ
อ๋อโม อย่างเงี้ยก็ช้าใช่ไหมอย่างเกวียนคาราวานสมัยก่อนเอาเอาเอาวัวเอาควายลากได้ถูกไหมแต่ถ้าแบบจะไปขายของไกลๆแล้วต้องต้องต้องทำความเร็ว
อ่าโอเค อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
มันก็ต้องเป็นม้าม้าน่าจะวิ่งเร็วสุดอ่ะอย่างคุณแผนเนี่ยม้าสีหมอกสีหมอกอะไรก็มาอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะหรือถ้าเกิดเป็นแบบเอ่อประเทศที่แบบว่าเป็นน้ำแข็งเนาะ
อ่าฮะ อ่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อ่า อ่าฮะ
อ่ะถ้างั้นอาจจะใช้สุนัข
อ่าสุนัขใช่ไหมมาไซบีเรียนฮัสกี้
อ่าประมาณสุนัขลาก อ่าประมาณนั้นอ่าแม่ก็ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเงี้ย
อ่านะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็อาจารย์ฉุนก็เลยเดาว่าที่ต้องใช้คำว่าแรงม้าเป็นเพราะว่าก่อนหน้าจะมีรถยนต์เนี่ยเราใช้ม้าลากกันมาก็
อืม ใช่ใช่ไหม
เรียกว่านะครับเกือบถูกแล้วกันเกือบถูกเกือบถูกไม่ได้ไม่ได้ผิดไปหมดแต่ว่าก็มีส่วนบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่า
เกือบถูกแปลว่าผิด อ่า อ่าอ่าอธิบายสิอธิบายเบาๆคร่าวๆคร่าว
อ่าโอเคแต่ว่าก่อนจะอธิบายได้เนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องของ ซี ซี และส่งมาที่เรื่องของแรงม้าเนี่ยมันยังมีเรื่องของระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย
ๆอืม อืม
นะแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเลือกซื้อรถยนต์เนี่ยอยากจะรู้ว่าแรงไม่แรงหลังติดเบาะไหมปืดเร่งออกตัวเนี่ยขนาดไหนเนี่ยวัดกันที่แรงม้าอ้าว้วัดกันที่แรงม้าแต่ภาษาอังกฤษไม่ใช้คำว่าแรงม้านะครับ
อืม อืม โอ อ่าใช้คำว่าแรง
horsepower
ไม่ได้ใช้คำว่า power เหรอ
horse อ่าใช้คำว่า horsepower
อ่ะก็มาก็อันเดียวกันไหมล่ะ
นะฮะ ไม่อันเดียวกันนะ
horse ก็คือม้า
horse คือม้าใช่แต่ power เนี่ยแปลเป็นไทยจริงๆใช้คำว่ากำลัง
กำลังพลังก็แรงไหม
กำลังไม่ได้
เป็นความหมายเดียวกันแรงกำลังแรงกำลัง
ถ้าตามหลัก อู้แต่ถ้าตามหลักฟิสิกส์เนี่ยแรงกับกำลังเนี่ยเป็นคนละอันกันใช่แต่ว่าพอ
อ๋อใช่ใช่ภาษาไทยเป็นคำ
อ่าพอเป็นภาษาไทยปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าแรงม้าก็เอาเรียกตามกันไปได้ภาษาช่าง
เป็นกำลังม้าได้ไหมเปลี่ยนเป็นกำลังม้า
เปลี่ยนเป็นกำลังมาปุ๊บช่างงงเลย
อ๋
ช่างงงเขาเรียกแรงม้ากันมานะฮะอ่ะโอเค
พอแรงม้าอ่ะไปไปช่างช่างช่างเออรถคันนี้กำลังม้าเท่าไหร่
ปุ๊บนิ่งเลย
อ่าช่าง
พอพูดแรงม้าปุ๊บตอบได้ <laughs> จริงๆเขาก็รู้แหละแต่ว่าเขาเรียกกันติดปากว่าแรงม้านะครับง่ายกว่าแต่ว่าเอาแบบตามตรงนะครับ
อ่าช่างอะไรกำลังม้า รู้ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เอช พี horsepower คุณพิมพ์ออกเสียงโชว์เดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่า horsepower
อ่านะฮะ
horsepower
กำลังม้าอ่ากำลังม้านะครับทีนี้จะเข้าใจคำกำลังเนี่ยนะครับหรือว่ากำลังเนี่ยมีผลต่อความเร่งของรถยนต์ยังไงเนี่ยนะครับมันจะต้องมารู้จักคำว่างานก่อน
กำลังมา อืม เธอเธอทำสามารถจะดีไซน์การทดลองให้แบบคุณผู้ชมแบบเห็นภาพชัดเจนได้ไหม
ครูทิลิป แน่นอน
เธอทำได้ไหม
นี่คือรายการของเราเราจะต้องทำให้คุณผู้ชมเข้าใจคำว่าการทำงานและก็เรื่องของกำลังเลยนะครับมั่นใจแต่วันนี้ต้องขอใช้งานครูทิลิปหน่อยนะ
มั่นใจ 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 ไหว้ฉันก่อนไหว้ฉันก่อน
ครูครูทิลิปวันนี้ช่วยเป็นม้าให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
<laughs> นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอเป็นนะครับโต๊ะขึ้นมาเล
อ่ามานี
ยแทมแทมแท มโอ้โห
่ หนักมาก
ได้ใช้แรงงานครูทิลิปแล้วนะฮะ
ถือเป็นบุญนะ
หมั่นไส้มานานแล้วเนี่ยอยากให้แบบโดนเลยนะแบบ
เอ อ โดนใช้แรงงานใช่ไหมเออ
ร้องเลยนะ มาครูทิลิปครับ
อ่ะ
อันดับแรกก่อนเลยนะครับในทางฟิสิกส์ของพวกเราเนี่ยคำว่างานนะครับ work นะครับไม่เหมือนกับคำที่แบบ
อืม
คนธรรมดาเขาเข้าใจ
อ่ะ
คำว่างานทั่วๆไปก็คือสิ่งที่ทำแล้วได้เงิน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ไปทำวันนี้ไปทำงานก่อนนะครับทำงานได้เงินมานะครับแต่ว่าในวิชาฟิสิกส์เนี่ยการทำงานก็คือการออกแรง
ก็ต้องได้เงิน อ่า อ่า
แล้วส่งผลให้วัตถุนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนที่
อ่าออกแรงแล้วเคลื่อนที่
ในแนวเดียวกับแรง
อ่าแนวเดียวกับแรงด้วย
ในแนวเดียวกับแรงเช่นตัวอย่างเช่นนะครับมีนะครับวัตถุหนึ่งกิโลกรัมนะครับวางเอาไว้ซึ่งจากการคำนวณแบบรวดเร็วค่า
อืม
G ของเราประมาณเป็น
สิบ
สิบนะครับจาก
สิบ
เก้าจุดแปด หนึ่ง เปลี่ยนเป็น
อ่า เราคิดง่ายๆเลขกลมๆ
ง่ายๆเลขกลมๆโอเคงั้น
เลขสิบ นี่เวลาไปคำนวณตามในสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรก็ใช้สิบนะ
อ่ะก็ต้องเช็คอ่าใช่พวกนะครับข้อสอบแพทก็เป็นสิบไปละอ่า
ใช่ตอนนี้ใช้สิบใช่ไหมลูกศิษย์ก็บอกว่าใช้สิบอ่าถามลูกศิษย์ละ
ใช่ ครับผมก็เพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็ดูที่หน้าปกข้อสอบอีกรอบหนึ่งอ่า
อ่าดูอีกทีว่าเขากำหนดค่า G เท่าไหร่
ว่าอ่าแต่ละปีเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค
ใช่แต่มาตรฐานคือสิบ
ใช่นะฮะทีนี้นะครับหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยคูณเลขสิบน้ำหนักก็คือเลขสิบนิวตัน
ก็สิบ อืม
วัตถุมวลหนึ่งกิโลกรัมหนักสิบนิวตันอย่างน้อยๆแรงอย่างน้อยที่จะดึงขึ้นมาก็คือสิบนิวตันอุ้ยเก้ายังไม่ขึ้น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 พอดึงสิบปุ๊บขึ้นละ
ใช่ อ่า
ขึ้นละและตอนนี้ถามเล่นๆมองไม่เห็นหรอกแต่รู้มีแรงไหม
มีสิ
มีและก็ผมดึงขึ้นมาอันนี้ตีคร่าวๆนะครับครึ่งเมตร
อืม
ห้าสิบเซนแม้ว่าความจริงจะมากกว่านั้น
ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะได้อยู่
นะฮะนี่ห้าสิบเซนประมาณนี้ห้าสิบเซน
ได้อยู่อ่ะ
อ่าห้าสิบเซนเพราะฉะนั้นนะครับออกแรงนะครับสิบนิวตัน
อ่ะ อืม
เป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร
อ่ะ
อ่าคูณกันครับสิบคูณ ศูนย์จุดห้า เป็นเลขห้านะครับก็คือตอนนี้ทำงานห้าจูล
เลขห้าสิ ห้าจูล
อ่าทำงานห้าจูล
ห้าจูล
อันนี้กิโลนะ
นี่เหรอหนึ่งกิโล
หนึ่งโลอ่าถ้าหนึ่งโลเนี่ยยกขึ้นมาทำงานห้าจูล
ห้าจูล
ลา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 กิโลครับ
สองกิโลกรัม
โอเคสองกิโลกรัมสองกิโลกรัมเนี่ยนะครับ
อ่า ยี่สิบนิวตัน
ยี่สิบนิวตันดึงสิบห้าไม่ขึ้นสิบเก้ายังไม่ขึ้นยี่สิบค่อยๆขึ้นละยี่สิบค่อยๆขึ้นละโอเค
อ่า
โอ้โหมือสั่น
เออมันก็หนักเหมือนกันนะ
นะฮะ ยี่สิบ นิวตัน
อ่า
ดึงขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเมตรยี่สิบคูณ
ศูนย์จุดห้าเมตร
ศูนย์จุดห้า เป็นเลข
เลขสิบ
สิบจูลแปลว่าถ้ายกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยห้าจูล
อ่าก็เป็นสิบจูล ห้าจูล
ยกนี้ขึ้นมาเนี่ย
สิบจูล
สิบจูลนี่คือการทำงานในวิชาฟิสิกส์
อ่าการทำงานในวิชาฟิสิกส์
นะครับซึ่งเดี๋ยวนะครับแม็กจะให้อาจารย์ทิลิปเนี่ยนะครับ
ทำอะไรว่ามา
ทำงาน
ได้เลยเต็มที่
<laughs> ทำงานนะครับโอ้โหได้ใช้
พูดมาพร้อมพร้อม
ได้ใช้แรงงานแล้วนะฮะ
เอ อนานๆได้ใช้ทีนะ
อ่า โอเคนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ครูทิลิปนะฮะ เอาอันนี้ไว้ทางฝั่งนู้นดีกว่าโอเคนะฮะให้ครูทิลิปค่อยๆยกนะฮะวัตถุไม่ต้องรีบครับค่อยๆค่อยๆยกวางยกวางจนครบ
อืม อืม
ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วหยิบแล้วเอาลงมา และหยิบขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
ขอเอาขึ้นมาเนี่ยสองรอบ
อืม
อ่าโอเคครับค่อยๆทำทำไปคุยไป ทำไปคุยไป
อ่ะ
ปกติเป็นคนขับรถเร็วไหมครับ
ขับรถเหรอโอ้ยสมัยก่อนแล้วก็ร้อยสี่สิบเป็นอย่างต่ำ
โอ้โหตายแล้วโดนใบสั่งไปเยอะไหมครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ตอนโอ้โหโดนไปจนแบบว่าจนแล้วเนี่ย
โอ
แล้วก็รถชนไปแล้วหลายรอบ
้ พออายุมากขึ้นนี่เป็นไงบ้าง
ตอน โอ้ตอนนี้เหลือแปดสิบ
อายุมากขึ้นนี่ขับรถเร็วขึ้นไหมครับ
แปดสิบจ้ะ
แปดสิบใช่ไหม
แปดสิบนี่คือเร็วสุด
แปดสิบนี่คือเร็วสุด
มาตรฐานหกสิบ
นะฮะ
แต่ว่าวันนั้นจำเป็นต้องขับเร็วเพราะว่าเออ
อืม ต้องรีบไปขึ้นเครื่อง
ต้องขึ้นเครื่องก็คือเป็นการขับเร็วครั้งแรกในรอบสิบปี
อืม ครับผม
เออเพราะว่าจะบอกว่าหนึ่งก็เป็นคนกลัวตายด้วยแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าชนไปตุ้มตามขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าจะมีคนเดือดร้อนอีก
อ่าเป็นคนเดือดร้อนอีกชาวบ้านชาวเมืองเขาก็รถติดอีก
นะฮะ ใช่ไหมครับ
และที่สำคัญก็คืออย่างเงี้ยจะบอกว่าไอเรากลัวเนี่ยตายไม่ค่อยกลัวกลัวพิการ
ครับผม กลัวพิการ
อ่ามันก็จะบาดเจ็บคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อน
ใช่ไหม เนอะบางทีพิการก็แบบต้องมีค่ารักษาดูแล
โอ้แม่ก็จะโอ้ลำบากก็เลยบอกว่าตอนนี้ขับช้าๆ
ชีวิตก็ลำบากนะฮะก็ ต้องเตือนทุกคน
อืม
นะฮะว่าให้แบบ
ขับรถช้าๆ
ปลอดภัย
ถูกครูทิลิปเองเนี่ยนะก็เดี๋ยวนี้ก็หกสิบเร็วสุดก็แปดสิบอ่า
นะฮะ เคารพกฎจราจร
สุดๆนะฮะ
อ๋อเย้
สุดๆเอาลงอีกอ่ะ
ทำงานเสร็จเรียบร้อยเอาค้างไว้ก็ได้ครับเอาค้างไว้เอาค้างไว้อ่าฮะโอเค
อ่ะเข้ามาอ่ะเข้ามาอ่ะ
นะฮะเรามาลองคิดเลขกันแบบง่ายๆครับว่าเมื่อกี้ครูทิลิปนะฮะทำงานนะครับไปนะครับอย่างไรนะครับโอเคถ้าเป็นสองกิโลเนี่ยเราทำงานกี่จูลนะครับ
อืม สิบจูล
สิบจูลเมมก่อนสิบจูล
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่าสี่สิบละต่อมาท่านี้เป็น
ห้าสิบ ห้า
ห้าจูลนะครับโอเคเพราะนับทั้งหมดเราทำงานไปกี่จูลครับ
ห้า ห้าสิบจูล
ห้าสิบจูลนี่คือรอบเดียว
รอบเดียว
แต่สองรอบเป็นใคร
ก็เป็นร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยจูลเมื่อกี้ระหว่างที่นะครับเรากำลังคุยกันครับครูถือก็ทำงานไปเอออย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
อืม ได้ตังค์หรือเปล่า อ้าว อ่ะได้นอกรอบ
อ่านอกรอบนอกรอบให้สองบาทสองบาทนะโอเคสองบาทสองครั้งได้โอเค
อ่ะได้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 สองบาททองคำ อ่าสองทองคำ
อ๋อนะฮะเอาต่อคำโอ้โหไม่ได้ละทองคำสองบาทนะฮะไม่ไหวไม่ไหวนะครูทิลิปเนี่ยนะครับยกขึ้นมารอบเนี่ยทำงานห้าสิบจูล
สองบาททองคำ ทองคำ อ่า อ่ะ
สองรอบเนี่ยคือ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยจูล
อ่ะ
เมื่อกี้ทำไปคุยไปยกช้าๆ
สี่รอบปะ
เอาเฉพาะนับขึ้นนับที่ยกขึ้นมาอ่านะครับเพราะจริงๆนะถ้าเกิดเรามีลูกตุ้มมากกว่านี้ก็ทำแค่รอบเดียวอ่านะฮะคุณทิลิปครับเมื่อกี้ทำไปคุยไปเฉยๆนะ
อ๋อนะขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม ชิวๆเบาๆไม่ซีเรียส
ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยขออีกรอบ
ได้
ขออีกรอบแต่คราวนี้จะไม่ชวนคุยแล้ว
อืม
ขอแบบเร็วๆเลย
ได้
แบบ
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ๋อ นะฮะ ปกติออกกำลังกายบ้างไหมครับเนี่ย
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงนี่คือนิดจริงๆ
อ๋อนิด <laughs> ไปฟิตเนสปุ๊บถ่ายรูปเสร็จกลับ
นิดนึงนี่คือนิดจริงๆ
อ่า นี่จริง
นะฮะเดี๋ยวแบบนี้ครั้งนี้ขออย่างนี้นะหนึ่งสองสามอึบอับอึบอับอึบอับโอ้โอเคนะครับ
ๆอ่ะเดี๋ยว เธอดูให้ทันแล้วกัน
โอเคสามสองไม่ชวนคุยด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณดิบครับไม่คุยด้วยกันเหรอครับฮะคุณดิบครับ
เอาลง
คุณดิบอ่ะคุณดิบครับปกติขับรถเร็วไหมครับคุณดิบครับ
โอ้ยเร็วจะตายสุดๆพลังปังปุริเย่อ่ะ
อ๋ออ่ะเอาละครับคุณดิบครับ
อ่ะ
อ๋ออ่ะครับอืมคุณดิบครับ ทำไมช้าจังเลยครับเนี่ยโอ้ยไม่มีความสามารถ
โอ้ยเอาใหม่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 
โอ้โหโชว์โชว์โชว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โชว์
เอาใหม่เอาใหม่
สามสองโอ้โห
อ่ะ
อ่ะโอเค
เฮ้อ
ครูทิวลิปครับ เมื่อกี้ตอนที่เราทำไปคุยไปช้าๆค่อยๆทำ
เฮ้อ เหนื่อย
อ่ะให้โอกาสให้โอกาสพักก่อน พักหายใจเข้าลึกๆอ่ะขแมว
โอเค เฮ้ยแต่มันเหนื่อยจริง
เหนื่อยไหม
ตอนยกทั้งหมดเนี่ยตอนยกทั้งหมดมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม อ่านะฮะคือ ตรงนี้สำคัญมากคุณทิวลิปครับเมื่อกี้ตอนรอบแรกเราทำงานนะครับหนึ่งร้อยจูล
อืม
แต่เราค่อยๆทำ
อืมอืม
ทำไปคุยไป สบายดีปึ๊บปึ๊บรอบแรกหนึ่งร้อยจูล
อ่าฮะ
รอบสองครูทิพย์ก็ทำงานหนึ่งร้อยจูลแต่เป็นการทำงานแบบ
อ่า เร็วขึ้นปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อึบอับอึบอับอึบอับแล้วเมื่อกี้ครูทิพย์แถมรอบสามมาด้วยก็คือทำงาน
เออ
รอบสุดท้าย
อืม
โอ้โหแบบเหมือนการ์ตูนเลยอะ
เออ
ขึ้นมาเหนื่อยไหมฮะ
เออ ก็นี่
ทั้งทั้งที่
มันหอบจริงๆนะมันหนักนะมันหนักมันอืม
มันหอบใช่ไหมมันหอบใช่ ทั้งทั้งที่ตอนแรกที่ค่อยๆยก ลันลาลาลาลันลันลาลาลา
เปิดเพลงไปด้วย
กับตอนหลังที่ยกทีเดียวทำงานเท่ากันนะ
ใช่ไหม
ทำงานเท่ากันแต่
แต่ทำไม
รอบแรกทำงานร้อยจูล
อืม
แต่นาน
อ่านาน
ค่อยๆทำสมมุติเลยนะครับเมื่อกี้แบบไม่ได้จับเวลาแต่แอบจับแล้วกันตึ๊ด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 หนึ่งร้อยจูลครั้งแรกครูทิลิปใช้เวลาห้าสิบวินาที
อืม อืม อ่ะห้าสิบวิ
หนึ่งร้อยจูลใช้เวลาห้าสิบวินาที อี คิว ซังมาแล้ว อี คิว ซังหนึ่งร้อยจูล
แตะน้ำลายด้วยแตะน้ำลายด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวหัวเป็นกากนะ อี คิว ซังครับหนึ่งร้อยจูลใช้เวลาห้าสิบวิร้อยจูลใช้เวลาห้าสิบวิวิหนึ่งทำงานกี่จูล
วิหนึ่งทำงานกี่จูล
ร้อยจูลใช้เวลาห้าสิบวิ
วิหนึ่งก็สองจูลดิ
วิหนึ่งสองจูลวิหนึ่งสองจูลวิหนึ่งสองจูลค่อยๆทำวิหนึ่งสองจูลแต่ตอนจบเมื่อกี้ดีกว่า
วิหนึ่ง อ่า อืม
ตอนจบเมื่อกี้เอาที่แบบรวบขึ้นมารอบเดียวนะรอบเดียวนะ
อ่ารวบ อืม
นั่นคือทำงานห้าสิบจูล
ห้าสิบจูล
พอรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวห้าสิบจูลแต่ทำเสร็จภายในสองวิ
อืม
ช่วยกันนึก
อืม
ห้าสิบจูลเสร็จภายในสองวิห้าสิบจูลเสร็จภายในสองวิวิหนึ่งทำไปกี่จูล
วิหนึ่งก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจูล
อ่า
นี่ไงแม้ว่าปริมาณงานจะเท่ากันก็จริงแต่เมื่อเวลาต่างกันแล้วเนี่ยนะครับมันจึงส่งผลให้สิ่งนี้ต่างกันเขาเรียกว่ากำลัง
อ่า
รอบแรกเนี่ยคุณใช้กำลังแค่สองวัตต์หรือก็คือสองจูลต่อวิ
อ่า อ่า
เหนื่อยมาตอนแรก
เบาๆไม่รู้สึกอะไร
เบาๆไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอรอบสุดท้าย
ชิวๆชิว
หามีฮามีฮายกขึ้นมานึกออกไหมฮะ
ๆอืม เออมันอะไรดูใช้แรงเยอะอะ
ใช่ใช่นะฮะเพราะนี่คือคำว่ากำลัง
อืม
กำลังเนี่ยจึงหมายถึงงานที่ทำในเวลาหนึ่งวินาที
อ๋อ
งานที่ทำในเวลาหนึ่งวินาที
หนึ่งวินาทีทำได้เท่าไหร่
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อ่าอ่าอ่าหนึ่งวินาทีทำได้เท่าไหร่
ถ้าเราสองคนทำงานเท่ากันแต่คนหนึ่งทำเร็ว
อืม
คนหนึ่งทำเสร็จช้า
อืม
คนหนึ่งแป๊บเดียวเสร็จอีกคนหนึ่งอุ้ยนานจังเลย
อืม
เสร็จเร็วคือกำลังมาก
อ่า
ถ้าเสร็จช้าๆคือกำลังน้อย
อ่าฮะ
อ่าโอเคไหมครับอ่านะครับเพราะคำว่ากำลังกับงานเนี่ยไม่เหมือนกัน
เข้าใจละ อ่าเข้าใจ
กำลังคือความรวดเร็ว
อ่าเขารวดเร็ว
ในการทำงาน
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้กำลังเยอะตอนที่ใช้กำลังเยอะๆเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยถ้าเทียบเป็นรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์นี่เกิดอาการล้าเลย
อ่า
โอ้โหอยากจะอยากอยากจะออกตัวแบบซุปเปอร์คาร์นะฮะ
อืม
กระทืบคันเร่งปั๊บปูดเครื่องยนต์โอ้โหกระพือสั่นเสียงครางครางรอบมารอบมาแต่ความเร็วไม่ขึ้น
อ๋อเครื่องยนต์จะสั่น อ๋อนึกออกแล้วอ๋อพี่เคยเห็นเข็มไมล์มันจะมีอันที่เป็นรอบใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
มันขึ้นนะแต่ความเร็วก็ไม่เท่าไหร่
รอบตีรอบตีปื๊ดปื๊ดความเร็วอย่างนี้ <laughs> โอ้โห
ตีแบบตีเยอะมาก ใช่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  ขนาดตอนขับขึ้นเขาอะรอบตีเยอะมากนะแต่ความเร็วน้อยมากใช่ตอนนั้น
นะฮะ อ่าฮะใช่ ใช่นะฮะไม่เหมือนซุปเปอร์คาร์นะปุ๊บเอาเอาปากไปเป่าตรงคันเร่งอ่ะ
เอออันนั้นก็พลังสูงปังปุริเย่มาก
โอ้โห เวอร์มากนะครับแต่ทั้งหมดที่จะบอกก็คือซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขาถึงบอกว่ากำลังมันเยอะไงโอ้เจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้า
สุดๆอืม โอ้แม่เจ้าเยอะเวอร์
โอ้แม่เจ้านะฮะโอ้ถ้าเป็นรถธรรมดาเอาแบบอ่า eco car compact car ก็ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบแรงม้า
ว่าสวรถที่พี่ขับพันห้าร้อยซีซีนี่แค่ประมาณแปดสิบ
นะฮะ อาจริงต้องไปดูก่อนต้องไปดูสเปคของเขาก่อนนะครับแต่สรุปได้ว่าถ้ากำลังเครื่องยนต์น้อยหรือพูดแบบภาษาช่างเลยว่าแรงม้าน้อย
อืม อืมอืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าขับเร็วมากไม่ได้ขับเร็วมากได้แต่รอนานตัวอย่างเช่นเอาละครับเราไปซื้อรถมารุ่นหนึ่งครับเป็นอีโคคาร์
อืม
ตั้งเป้าว่าจะขับไปให้ถึงความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบอีโคคาร์ซัดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะแต่รอหน่อยรอหน่อย
ได้สิพี่เคย ใช่พี่ก็ขับมาแล้วไง
ปื๊
ก็ที่โดนจับนะร้อยสี่สิบห้า
ด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมฮะ
เออแม่ถ่ายรูปมาให้ดูเลยนะแม่พร้อมด่าด้วย
ถ่ายรูป แม่โกรธมาก
แม่บอกไม่กลัวตายใช่ไหมลูกอ่าสุดๆแม่บอกเลยไม่กลัวตายใช่ไหมลูกเราก็บอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นอมตะอ่าแม่แม่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาบ้านจะฟาด
ไม่กลัวตายเลยใช่ไหมเออนะฮะ อืม มีมีเครื่องมีพระเครื่องมีพระเครื่อง อืมนะฮะอ่ะซูเปอร์คาร์ครับถ้าเป็นอ่าอีโคคาร์ก่อนเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบได้ไหมตอบว่าได้
ได้สิ
แต่รอรออู้ ยี่สิบละตอนนี้ยี่สิบละ <laughs>
หนู
เสียงเปลี่ยนเครื่องนานมากแต่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบได้ไหมตอบว่าได้
นานมากอ่ะ ได้แต่มันต้องใช้เวลากว่ามันจะ
ในขณะที่นี่เลยนะครับรถยนต์อันนี้ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อแต่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่โมเดลใหม่เลยครับ
อืม
รถยนต์ไฟฟ้าแตะปุ๊บ
แตะปุ๊บพุ่งเลย
สามจุดสอง วินาที
อ๋อ
จากศูนย์ถึงร้อยนึกภาพหนึ่ง สอง สามแตะ
วู้
หนึ่ง สอง สามสามวิเร็วร้อยละ
ฟิว โอ้แม่เจ้า
เพราะฉะนั้นไปถึงร้อยได้แล้วไปถึงร้อยห้าสิบได้แต่รอนานไหม
ไม่นาน
ไม่นานเพราะกำลังเยอะกำลังเยอะคือแป๊บเดียวถึงเลย
อ๋อ
แป๊บเดียวไปถึงร้อยห้าสิบเลย
อ๋อ อ๋อเหมือนที่รถเพื่อนพี่ไหม
อ่าฮะใช่
ที่พี่ขับอ่ะร้อยหกสิบแป๊บเดียวเองอะ
ถูกต้อง ใช่คือ
แค่แตะแล้วก็เหยียบ
ถูกต้องเลยเพราะกำลังเพราะกำลังหรือว่าแรงม้าเนี่ยนะครับมันจะออกมาให้เห็นในรูปของความเร่งเพราะรถที่มีกำลังเยอะจะเร่งหลังสังเกตจากหลังจะติดเบาะ
ขึ้นเลยนะ อืม อืมแล้วเหยียบเหยียบคันเร่งนี่เหยียบแบบเต็มเลยนะมิดเลยนะกว่าจะ
หลังติดเบาะ ใช่ หลังติดเบาะใช่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของกำลังนะฮะเดี๋ยวขอวัดกำลังครูทิลิปจริงจังอีกรอบหนึ่งดีกว่าอ่านะฮะแต่คราวนี้ขอแบบให้ยกทีละอันแต่ให้ยกเร็วๆนะนะครับซึ่งถ้าเกิดยกหนึ่งรอบเนี่ยนะครับจะทำงานหนึ่งร้อยจูลเดี๋ยวจะขอจับเวลากันแบบจริงจังเลยนะครับอืมอยากรู้ด้วยว่ากำลังสักเท่าไหร่
สุดๆอ่า ได้เลยเต็มที่พา อืม อ่ะลอง จัดมา
นะฮะ โอเคขออนุญาตหยิบนาฬิกาโทรศัพท์มานะครับจับเวลานิดนึงครับ
ได้เลย อ่ะ
เดี๋ยวพอนับถึงสามนะครับยกเลยนะครับ เดี๋ยวพอยกเสร็จปุ๊บก็จะกดหยุดเวลานะฮะได้ข่าวว่าแบบว่าช่วงนี้ฟิตเนสแล้วครับผม
อ๋อเพิ่งเข้าได้วันเดียว <laughs> เพิ่งเข้าเลยถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์กับ
โอเค นะครับสาม สอง หนึ่งเริ่ม หยุดโอเคครับ เจ็ดจุดเก้าเก้า ครับผม
ตีสักแปดแล้ว
ตีเป็นแปดเลยนะครับเจ็ดจุดเก้าเก้า
เลขสวยๆ
วินาทีอ่ะมาหารเลขกันหารโชว์เลยจริงๆนึกออกแล้วเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยจูลครับคู่ที่เหลือทำงานหนึ่งร้อยจูลหนึ่งร้อยจูลอ่านะครับแล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้คือหารด้วยเลขแปดตึ๊บโอเคครับกำลังของครูทิลิปก็คือเลข
อืมหน่วยจูน
สิบสองจุดห้า นะครับจูลต่อวินาที
อืม สิบสองชาติจูน
หรือเรียกว่า สิบสองจุดห้า วัตต์นั่นเองคร
อ๋อ
ั บโอเคนะครับซึ่งนี่ก็คือกำลังครับแต่ครูทิลิปก็สามารถที่จะเลือกนะครับทำงานได้หลายแบบเช่นเมื่อกี้ทำอุตส่าห์แบบทำแบบรวดเร็ว
อืม
ถ้าทำช้าๆก็คือกำลังน้อยกำลังน้อยก็แบบว่าไม่ค่อยเหนื่อย
อืม อ่าเบาๆชิวๆเอาทำแบบชิวๆสิทำแบบชิวๆ
สบายๆนั่นเองนะครับ ชิวๆอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเอาลงมาก่อนแล้วจับอะไรอีกรอบนึงเอาแบบชิวๆนะเอาแบบไม่ต้องรีบเร่งนะเอาแบบสบายๆอ่าสบายสบาย
เอาแบบเรื่อยๆหลั่นลาใช่ไหม อ่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับสบายสบายครับ เสียค่าปรับไปกี่บาทครับเนี่ย
โอ้ย
หมดตัวเลย
พันห้า
พันห้า
สามใบ
โอ้ย
สามใบ
นะฮะ จะเลิกขับรถเร็วยังครับเนี่ย
เลิกแล้วจ้ะ
เลิกแล้วนะอ่ะกด stop ครับ
กลัวเสียตังค์
อยู่ที่นะครับสิบสี่นะครับสิบสี่
อืม
จุดนะครับ
สิบสี่จุดอะไร
สิบสี่จุดแปดเจ็ด
อ่าตีสักสิบห้าแล้วกัน
สิบสี่จุดแปดเจ็ดนะตีเป็นสิบห้า
ตีสักสิบห้า เลขกลมๆ
เราก็จะเอาหนึ่งร้อยเมื่อกี้นี้อ่านะครับหนึ่งร้อยเมื่อกี้นี้ชึบชึบมาหารเลยครับแทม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 แท
อ่าลองซิได้เท่าไหร่
ม หนึ่งร้อยหารด้วยเอาความจำสั้นสิบห้าป่ะครับ
อืม
<laughs> สิบห้า ออกมาเป็นเลขนะครับนี่เลยฮะหกจุดนะครับหกหกนะครับ
โอ้ก็ใช้
อืม
นิดเดียวประมาณครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้
นะฮะนิดเดียว ใช่ครับใช่ก็คือกำลังน้อยลงประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้ อืม
ขอแป๊บนึง reset ก่อน reset ก่อนตึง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 
อาจจะไม่ขยับหน่อย
โอเคห้าสี่สามสองหนึ่งไป ปังโอเคนะครับได้เลข หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับก็ตีเป็น
สอง
สองนะครับหนึ่งร้อยหารสองนี่ห้าสิบเลยนะ
โอ้
โอ้โห
ใช้พลังเยอะ
ถามจริงๆถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยกี่รอบเหนื่อยละ
โอ้ยก็เวลาไปฟิตเนสอ่ะก็วันที่บอกว่าไปวันเดียวอ่ะ
ใช่ไหม <laughs>
ตอนแรกนะ เอ่อ
เพิ่งมาใหม่ที่จะฟิตจะฟิต
ไม่เทรนเนอร์เทรนเนอร์ให้เอาเบาๆก่อน
อ่าฮะ
แล้วให้ให้ทำแบบช้าๆพอพลังเรารุนแรงขึ้น
อ่าฮะ อ่า
โอ้โหมันพลังหายเลยอ่ะเออพลังหมดเลยจริงๆ
<laughs> หมดพลังเลย นะพลังหายเลยนะครับ
ใช่ใช่อ่า
อ่าโอเคอ่ะเรียบร้อยนะครับงั้นเดี๋ยวเอาของลงกันก่อนเลย
อ่าของโลมาช่วยกันช่วยกันอ่ะ
อะไรแค่นี้ถึงกับหอบเลยอ่ะ
ถึงขั้นหอบ
ไม่แข็งแกร่งเลยอ่ะ
ไม่แก่แล้ว
<laughs> นี่จริงๆเราเรื่องนี้ก็เอาไปใช้ได้หลายอย่างนะเวลาเขาวิ่งอยากอยากจะวิ่งทางไกลวิ่งมาราธอนกันเขามาถึงเขาซัดกันปัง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 ไหม
อืม โอ้วิ่งได้แป๊บเดียว
ไม่แป๊บเดียวหมดเขาเรียกว่าแป๊บเดียวหมด
บอกเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ ใช่
นะฮะ
นึกถึงอาม่าแถวบ้านดิฉัน
<laughs>
วิ่งรอบขอบสระแถวบ้านบ้านคุณครูดิบอยู่นครปฐมมันจะมีแรงออกกำลังกายเนาะ
อ่าฮะ อาม่า อ่าฮะ
อ่ารอบรอบสระน้ำเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมครูดิบเคยวิ่งอ่ะได้สองรอบเหนื่อยแทบตาย
อือฮึ อ่า
อาม่าเดินแบบเดินแบบเดินไปลำไทยเก๊กไป
เดินไปเรื่อยๆ อ่า
เมาเมามอยมาแชกจูจ้าไป
เมาส์มอยไป <laughs>
เชื่อไหมอาม่าวันละสิบรอบ
โหอาม่าเรียกว่าเดินหรือย่องฮะ <laughs> ย่อง
ไม่แต่เขาได้วันละสิบรอบจริงๆนะเธอสิบรอบจริงแล้วเขาเดินแบบเออเดินไปแล้วก็คุยไปแล้วจริงๆนะ
อ๋อวันละสิบรอบ ก็คืออาม่าเนี่ยเดินได้จำนวนรอบเยอะ
และอาม่าไม่มีการหอบเลย
อ่ะ
สิบรอบอาม่าไม่หอบ
นั่นเป็นเพราะว่าอาม่าค่อยๆทำงานหรือทำงานรอบเดียวจบ
จริง อาม่าค่อยๆทำงานอันนี้พูดจริงๆอาม่าไม่รู้สึกหอบเลยเคยนั่งนั่งรอเป็นชั่วโมงนะกว่าอาม่าจะครบสิบนะ
ค่อยๆทำงาน อือฮึ อ่าฮะ อืม
อาม่าเดินเสร็จอาม่ากลับไปชิวๆเออเขาถึงบอกว่าหลักการออกกำลังกายเคยอ่านเจอนะเขาบอกให้เปรียบเทียบกับที่เราแบบ
อาม่าแบบสบายๆอ่าฮะ
speed เต็มที่เนาะ
อ่าฮะครับผม
อ่ากับอาม่าเนี่ยเดินชิวๆเนี่ย
ครับ อืม
เราใช้พลังงานใกล้เคียงกันอ้าวโอเคอ่ะพม่าจะอาม่าจะใช้พลังงานน้อยกว่า
ครับผม อ่าฮะ
แต่ไม่เยอะมากแต่ความเหนื่อยเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราจะเหนื่อยกว่าอาม่าเยอะ
อืมใช่
ต่อให้อาม่าเพิ่มรอบจนใช้พลังงานเท่าเรานะ
ครับ
อาม่าก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าเราเออนี่คือเรื่องจริง
อ่าฮะใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าทีเนี้ยเวลาที่นักวิ่งเขาอยากจะแบบพัฒนาตัวเองเนี่ยเขาต้องเลือกแล้วเขาอยากจะพัฒนาด้านความอึด
อืม อืม
หรือด้านระยะ
อ่า
อ่าเขาก็ต้องไปเลือกว่าถ้าด้านคนเขาต้องแบบสปรินต์แรงๆปั๊บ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 พัฒนาแบบด้านความอึดใช่ไหมฮะ
อ่า อืมอืมอืม
ถ้าแบบอยากจะเน้นระยะแบบไกลๆระยะยืนยาวๆอย่างเงี้ยค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งก็เป็นเรื่องของกำลังนั่นเองอ่า
อืม อืม เออเนี่ยต้องใช้วิธีของอาม่าแล้ว
นะฮะอาม่าย่องเรียกว่าย่อง
ค่อยๆเดิน
<laughs> เรียกว่าย่อง
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเรามานะครับสรุปกันในกระดานกันนิดนึงดีกว่านะครับว่าเราควรต้องรู้อะไรกันบ้างในเรื่องนี้ครับ เราก็เริ่มต้นจากคำว่างานทางฟิสิกส์ก่อนเลยนะครับงานเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่าไหร่ไม่ยากเลยครับงานก็คือนำขนาดของแรงนะครับขนาดของแรงนะครับงานใช้เป็นตัว
อ่างาน อ่า
ดับเบิลยู นะครับ
อืม work
นำขนาดของแรงคูณกับนะฮะขนาดของการกระจัดหรือถ้าเกิดเอาแบบว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์มานะครับก็เอาเข้าใจง่ายๆพอไหวก็คือคูณกับระยะก็ได้แต่ว่าต้องเป็นระยะที่อยู่ในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่อ่ะกับ
อืม S คือระยะทาง
อ่าคือคูณกับแรงนะครับต้องมีแนวเดียวกันนะฮะโอเคพอคูณกันเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับที่พวกเรานะครับคำนวณว่าการยกตุ้มเหล็กหนึ่งกิโลขึ้นมาเนี่ยต้องทำงานห้าจูล
อืม
นะถ้าเป็นสองกิโลทำงานสิบจูลก็คือคำนวณมาจากสูตรนี้ครับหน่วยของงานจะเป็นจูล
อ่า
นะทีนี้ พอเราพูดเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยนะครับตลอดทั้งที่ครูทิลิปทำงานแบบช้าๆค่อยๆทำนะครับ ช้าๆค่อยๆทำ
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำหรือไม่ก็ทำแบบรวดเร็ว
อือฮึ
ทำแบบรวดเร็วหรือรอบสามคือแบบบ้าบ้าคลั่งมาก
อ่าฮะ
ทีเดียวเลยตุ๊บยกทีเดียวเลยยกทีเดียว
อืม
นะทั้งสามรูปแบบนี้ขอเน้นว่าครูทิลิปทำงานเท่ากัน
อ่า
เพียงแต่ว่าทำงานเท่ากันนั้นนะเกิดขึ้นในเวลาที่ยาวนานอันนี้ยาวนาน
อ่ายาวนานนานมาก
อันนี้เกิดขึ้นในเวลาที่สั้นๆมันจึงส่งผลต่อเขาเรียกว่ากำลังในการทำงานครับโดยกำลังเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ
สั้นสั้นสั้นสุด
power นะครับก็คืองานที่เราทำเนี่ยในเวลาหนึ่งวินาที
ๆหนึ่งวินาที
ก็เลยเอางานเนี่ยหารด้วยเวลานั่นเองนะครับอ่านะครับจากที่เราหารกันมานะตอนที่เราค่อยอ่าทำแบบรวดเร็วเท่าไหร่นะ
อืม
สิบสองจุดห้า
อ่าฮะ
จูลต่อวินาที
อ่า
ที่ค่อยๆทำก็ประมาณ หกจุดหกเจ็ด จูลต่อวินาที
อือฮึ
พอรวบปุ๊บยกปับเลยนะครับโอ้โหห้าสิบจูลต่อวินาที
ห้าสิบ วินาทีอือฮึ
นะฮะแบบนี้ก็ชัดเจนครับว่าการที่ทำงานแบบค่อยๆทำหรือทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลต่อสิ่งที่เรียกว่ากำลัง คราวนี้เรามาย้อนกลับกันบ้างมันก็จะมีกำลังมาก
อืม อ่า
มีกำลังน้อย
อ่ากำลังปานกลาง
กำลังมากกับกำลังน้อยเนี่ยอ่าปานกลางก็อันนี้แล้วกันถ้าเกิดเป็นสามอันนี้ก็อันนี้เป็นปานกลางนะครับกำลังมากกับกำลังน้อยครับครูทิลิปครับงั้นถามเลยว่าสมมติถ้านี่คือเรื่องของรถยนต์นะครูทิลิปคิดว่ารถยนต์คันไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามคันไหนน่าจะแบบพาครูทิลิปปื๊ดปื๊ดปื๊ดจากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบได้เร็วสุด
มีปานกลางไหม อ่า คันที่สาม
คันที่สามแต่มันหมายความว่าคันที่หนึ่งทำไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ ทำได้แต่ใช้เวลานานมาก
ทำได้แต่ รอนานนิดนึงอ่ะเอารถรถที่คุณพ่อให้มา
อืม
ข้างเครื่องยนต์เนี่ยเขียนว่าแปดสิบแรงม้า
อ่า
ม้าม้าแปดสิบตัว
อ่า
แต่ใช้มาสามสิบปีม้าตาย
มา
ม้าตาย <laughs> ม้าตาย
มาแก่
ม้าแก่ แปลว่าขับเร็วร้อยหนึ่งเนี่ยขับได้นะแต่รอเลยรอไปเลยอ๋อ
สั่น รอเครื่องเร่งรอรอบรอรอบ
รอไปเลย รอไปเลยนะรอไปเลยกว่าจะถึงร้อยหนึ่งนะฮะเพราะนี่ก็คือความหมายของคำว่าแรงม้าซึ่งในความเป็นจริงแล้วควรต้องเรียกว่า
เออ อืม
horsepower ถ้าแปลกันตามตัวก็คือกำลังของม้านะครับกำลังของม้านะครับก็จะอยู่ที่เลขนี้ครับประมาณ
อืม กำลังของม้า
นะเจ็ดร้อยนะครับสี่สิบห้านะครับจูลต่อวินาทีประมาณนี้นะครับนี่คือกำลังหนึ่งแรงม้านั่นเองครับอ่าหนึ่งแรงม้านะครับโอเคเพราะยิ่งรถของเรานะครับมีแรงม้ามากเท่าไหร่รถคันนั้นก็จะยิ่งพาเราไปถึงฝั่งฝันได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ
อืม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  นี่คือหนึ่งแรงม้า อ่า
และนั่นก็คือนะครับอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องใช้นะครับในการเลือกซื้อรถยนต์นั่นเองนะครับอาจารย์ทิวลิปครับผม
เดี๋ยวจะไปเปิดดูว่ากี่แรงม้าแต่ตอนนี้กำลังกังวลใจ
อ่าฮะ อ่า ครับ
สมมุติถ้าแรงม้าเยอะถามหน่อยจะเกี่ยวกับเรื่องแบบที่เขาชอบพูดว่ากินน้ำมันไหม
อ่าก็ต้องดูที่ว่า ซี ซี เท่าไหร่ยังไงบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับทุกอย่างที่อยู่ใน
อ๋อ
spec sheet เนี่ยนะครับหรือว่าสิ่งที่นะครับผู้ขายเนี่ยเขียนมาเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เราเองก็ต้องไปทดสอบนะครับเราสามารถดูรีวิวได้
ทดสอบสมรรถนะ
ใช่ทดสอบสมรรถนะว่าเอ้ยแรงม้าเขาให้มาเยอะแต่ถ้าเกิดรถตัวถังใหญ่
อ่า อ่ะ
อ่าเป็นไงอัตราเร่งก็ไม่ค่อยดีนะใช่ไหมครับ
เออก็จริงนะเพราะว่าคุณมีรถสองคัน
อ่าฮะ
คันหนึ่งพันห้าคันหนึ่งสองพันเคยขับขึ้นเขานะ
ใช่ ครับ
รู้สึกพันห้าขับได้แบบดีกว่านะอาจจะเพราะว่า
อ่าใช่
body หรืออะไรเงี้ยเขาเล็กกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่มันก็จะมีผลนะครับหรือแบบรถยนต์ในยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการออกแบบตัวถังให้แบบว่ามีโครงสร้างที่แข็งแกร่งแต่ว่าเบาลงอ่าก็คือใช้เทคโนโลยีใหม่เข้าไปช่วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับสเปคที่เขาเขียนมาแรงม้าสูงสุดเท่าไหร่ที่รอบเท่าไหร่นะครับ
อืม เบาๆอ่าใช่ อืมอืมอืม อืม
เอาอย่างพวกนี้เราดูไว้เป็นข้อมูลประกอบนะฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องลองไปเหยียบด้วยตัวเองนั่นเองครับผม
อืมฮึ อ่าลองไปเหยียบด้วยตัวเองอ่าแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องหลีกเลี่ยงการขับรถด้วยความเร็วสูงเนื่องหนึ่งเนื่องจากผิดกฎหมายสองก็คืออาจจะเกิดอันตรายและอุบัติเหตุได้นะฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตจับกลุ่มครับผม
<laughs> ห้าร้อยไม่ห้าร้อยคือค่าปรับนะเขาค่าปรับที่ต้องให้แต่ว่าต้องไปเสียที่สน
อ๋อครับปรับใช่ไหมอ๋อ อ่าฮะนะครับนะฮะก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับเครื่องยนต์ก็เวลาเราได้แรงม้ามาเยอะเนี่ยบางทีเรา
เข้าใจไหมอ่าประมาณนั้น อย่าคึกอย่าคึก
เราใช้ตอนที่แบบฉุกเฉินดีกว่าเช่นเฮ้ยมันฉุกเฉินเราต้องเราต้องแซงออกอันนี้คือใช้ประโยชน์แต่ถ้าเอามาเหยียบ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 อ่ะปุ๊บ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าคึก
ลงข้างทาง
มามาเยอะคึก
มาคือ
คึกลงข้างทางไปว่า
นะฮะ ใช่
อาจจะหายไปจากโลกมนุษย์นี้อ่าต้องระวัง
อ่าฮะนะครับก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่นะครับแล้ววันนี้นะครับก็คิดว่ารายการของเราก็น่าจะให้ประโยชน์นะครับสาระความรู้กับคุณผู้ชมนะครับก็ติดตามกันใหม่นะครับในตอนถัดไปว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับนะครับวิทยาศาสตร์นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ